คนที่เกิดวันศุกร์ กับวันจันทร์เนี่ยนะ เกิดมาเนี่ย เพื่อรวยด้วยกันเลย แต่มันจะต้องรู้บางสิ่งบางอย่างก่อน คือวันศุกร์เนี่ยนะ วางแผนการเงินดี ในสภาวะอารมณ์ปกติของวันศุกร์เนี่ยนะ สามารถที่จะ ใช้จินตนาการ ความคิด ประสบการณ์การให้แนวทางคำแนะนำนะ ได้อย่างดี แต่พออารมณ์ไม่คงที่อ่ะ คุยไม่รู้เรื่องนะ <laughs> เรื่องเงินทองหรือว่าเรื่องอารมณ์ มันก็ไปด้วยกันอ่ะ <laughs> พออารมณ์ไม่ค่อยดีเงินเงินจะ ค่อนข้างเสียหายหน่อยนึง วันจันทร์เองเนี่ย มีลักษณะของ การที่ เก็บรายละเอียดเรื่องการเงินได้ดี วิธีคิดของคนวันจันทร์เนี่ยนะ อยากมั่นคงเก็บเล็กผสมน้อย แล้วก็ไม่ปล่อยผ่านกับทุกรายละเอียด มันจึงกลายเป็นว่า ในแง่มุมของการสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากิน ถ้าศุกร์วางแผนดีแล้วจันทร์เนี่ย ร่วมด้วยช่วยกัน เก็บรายละเอียดของแผนนั้นน่ะ ไม่ให้มีช่องโหว่ อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ อนาคตมีโอกาสร่ำรวย วันจันทร์หาเงินคล่อง ถึงจะได้ทีละนิดก็แล้วแต่ วันศุกร์เก็บเงินเก่งลงทุนเก่งเห็นไหมเห็นคุณสมบัติที่ดีไหม แต่ก่อนที่จะไปถึง ความ ร่ำรวยด้วยกัน มันก็ต้องผ่านด่านเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ ที่แข็งแรงที่มั่นคงก่อนไง คนวันศุกร์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว เวลาที่จะทำอะไรเนี่ย ต้องพร้อมทางด้านจิตใจเนี่ย ก่อนนะ ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ย สมมติว่าใช้เกณฑ์ของความเป็นมืออาชีพที่ต้อง ทำงานได้ทุกสภาวะเหมือนหุ่นยนต์อะไรเงี้ย วันศุกร์คงทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะวันศุกร์เนี่ย มันฝืนตัวเองไม่ได้ที่จะต้อง ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองไงเออ นั้นวันศุกร์เองก็ มีแนวโน้มสูง ว่าจะต้อง เกิดความรู้สึก ที่พึงพอใจก่อน ถึงจะไปทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ไง เริ่มต้นนะคนวันศุกร์นะ จะมีความรักเนี่ย อันดับแรกเลยอ่ะจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะ จะมีความลำพองใจอ่ะ ในความมีเสน่ห์แรงของตนเองมาก่อนเลยนะคุณสุขนะ เออเราเป็นคน ที่ มีพลังเสน่ห์คนมีพลังเสน่ห์นี่แปลกอย่างหนึ่ง เหมือนรู้สึกว่าตัวเองมีจมูกอ่ะอย่างนั้นแหละเออคือ พอรู้ว่าตัวเองมี ก็ใช้ตลอดเวลาเลยหวานเสน่ห์หวานเสร็จคนมาหลงก็บริหารเสน่ห์ แล้วคนวันจันทร์เนี่ยนะ ก็เป็นคนที่ใจอ่อนหลงรักคนง่าย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่คนวันจันทร์ เขาจะรู้สึก ว่ารักคนวันศุกร์ได้แบบไม่ยาก ถ้าว่ากันตาม หลักแล้วเนี่ยนะ คนวันจันทร์เขาไม่ได้ใจแข็งมากนักหรอก ที่จะทนทานต่อเสน่ห์อันฟุ่มเฟือยของคนวันศุกร์ได้ จึงมีโอกาสสูงที่เขาอะ จะหลงรักหรือเริ่มรักกันง่ายในตอนแรก ทีนี้คนเรา พอผ่านความรักในช่วงแรกไปแล้วเนี่ย เคยมี นักจิตวิทยาความรักเขาพูดว่า ช่วงโปรโมชั่นนะพวกเรา หรือว่าฮอร์โมน ในสมองที่จะทำงานตอนที่คนเราเริ่มมีความรักความสัมพันธ์กันเนี่ย มันจะมี อายุการทำงานอยู่ประมาณสิบแปดเดือนหรือปีครึ่งเต็มที่เลยนะ บางคนบอกโหอาจารย์ของเราแค่เดือนเดียว <laughs> แล้วแต่แต่ว่าโดยหลักการของ การที่มองโลกเป็นสีชมพูระหว่างที่คบกันเนี่ย โดยหลักแล้วนะ พิสูจน์มาแล้วว่ามีอยู่สิบแปดเดือนเต็มที่เลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องของความเป็นจริงก็จะบังเกิด หนึ่งในความเป็นจริงนั้นน่ะ มันก็คือความรักที่ยังคงหลงเหลืออยู่อ่ะดังนั้นคงไม่คบกันหรอก แต่ว่าส่วนที่เหลือมันคือความเป็นตัวจริงกล่าวคือ วันศุกร์ จากที่เคยเผยความรู้สึกในใจมาก ในช่วงคบกันใหม่ๆก็อาจจะ กลับมาเผยความคิดหรือความรู้สึกของตัวเอง น้อยลง วันจันทร์ ที่ ตอนคบกันใหม่ๆบางทีมันจะมีความ เกรงใจไม่ได้ ไปควบคุมชีวิตอะไรอีกคนนึงมากอ่ะแค่รู้สึกเป็นห่วงเฉยๆใช่ไหม แต่พอเลยช่วงแรกของความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยไอ้ความรู้สึกของการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แล้วก็อยากจะจัดการทุกอย่างในชีวิตให้เขาเพราะตัวเองอยากจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไง แต่ในมุมของวันศุกร์เนี่ยเขาอาจจะมองว่า แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเจ้ากี้เจ้าการมาลงรายละเอียดอะไรกับฉันเยอะอึดอัดใจ บางทีถามความรู้สึกลึกๆวันศุกร์ก็ ไม่สู้จะตอบได้ง่ายมากนักเพราะว่าวันศุกร์ หนึ่ง นะอธิบายไม่เก่งว่าตัวเองรู้สึกยังไงสองไม่อยากอธิบายอยากจะเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวทำนองนี้ มันจึงเป็นปัญหาในระดับความรู้สึกเล็กๆนะ ว่า ทำไมถึงไม่เปิดใจกัน ดังนั้นคนวันจันทร์ลด การจี้ ลดการ ทำอะไรที่แบบ ประชิดตัวคนวันศุกร์ลงมา ส่วนคนวันศุกร์ ก็เปิดใจมากขึ้นอธิบายให้คนวันจันทร์มากขึ้นบางทีคนเรานะอาจารย์ให้ข้อคิดไว้ในข้อหนึ่งว่า ถ้าหากว่านะ บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เขาสงสัยแล้วเราพอจะบอกได้ใช่ไหม เรา ลองพยายามรีบๆบอกเขาไปก่อนก่อนที่เขาจะพยายามมาจี้ถามมันจะทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีมากขึ้นนะ ในเรื่องของการเงินการทองก็สำคัญ คนวันศุกร์นั้นเน่ยเป็นคนที่ มีการวางแผนที่แยบยลทางด้านการเงิน แล้วก็บางทีอยากจะลงทุน แต่คนวันจันทร์เนี่ย มี การวางแผนมากน้อยไม่รู้รู้แต่ว่า ค่อนข้างที่จะ กลัว ความไม่มั่นคงทางด้านการเงิน ก็จะไม่ยอมลงทุนก็จะไม่ยอมเหมือนกับดึงเงินจากกระเป๋าไปทำโน่นทำนี่มันทำให้คนเกิดวันศุกร์มีความรู้สึกเหมือนกับขัดอกขัดใจอ่ะ ที่ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วนั้นก็ใช้การอธิบายได้ไงบางทีคนวันศุกร์อาจจะเริ่มจากการเผย สิ่งที่อยู่ในใจออกมา ซึ่งเป็นเหตุที่มันจะต้องใช้เงินนั้นเพื่อการ ใดๆก็ตามเนี่ยลองเผยมาก่อนคนเราพอมีเหตุผลใช่ไหม มันก็ยอมรับฟังหรือปรับเข้าหากันได้ดีกว่าไม่ได้พูดเลยไม่ได้บอกเลยใช่ไหม การเสริมดวงความรักก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน ถ้าใครนะ ที่ฟังอาจารย์อยู่แล้วคิดว่าเออคู่ของเราเนี่ยที่เรามีอยู่ตอนเนี้ย เราก็หวังผลใน ระยะยาวแหละแต่ว่าเรายังไม่ค่อยแน่ใจไง ว่าสุดท้ายปลายทางจะไปด้วยกันได้หรือเปล่า ก็ใช้การ เสริมดวงความรักในระดับต้น นะเอาแค่ประคับประคองกันไปได้ ทำมาหากินกันคล่องเนี่ย แต่ถ้าใครที่มีความมั่นอกมั่นใจแล้วว่า คนนี้จะเป็นคนที่เราอยู่ได้ในระยะยาวอยากจะประคับประคองให้มั่นคงอาจารย์จะทำการผูกดวงชะตาระดับสูงโดยใช้วันเดือนปีเวลาเกิดให้ครบเลยนะ ใครมีเวลาเกิดก็ส่งมาได้ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรอาจารย์จะมีวิธีของอาจารย์แล้วยกดวงชะตาขึ้นไปอาจารย์จะสวดก่อนเจ็ดวันเจ็ดคืน นะแล้วอาจารย์เนี่ยจะทำการเสริมดวงไม่ให้มีใครอ่ะเข้ามาตรงกลางแล้วก็ให้ดวง ชูคู่กันไปเป็นคู่บารมี ที่เหมาะสมกันมากที่สุด แล้ววันนั้นจะมาถึงโดยเร็วก็ขอให้สมหวังกันทุกคน